อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็น The Engineer นะครับ เฮ้ยสร้างเลยสร้างเลย มาถึงให้เราสร้าง teleport entrance ก่อนนะ
Three, two, one. Control point enabled.
หาจุดยุทธศาสตร์ที่ดี
Point is being contested.
โอ้โห
Building the sentry.
เราต้องค่อยๆกระเถิบขึ้นไปนะครับ โอ้ เกมนี้มันบุกแบบรวดเร็วนะครับ อู้ อ๋อสีฟ้าเขาโหดจริงนะครับ ฟาดด้วยขวดเหล้า เฮ้ย
Alert. Our control point is being captured. Alert. The control point is being captured.
เราเล่นเป็น The Engineer ต้อง defense ค่อยๆกระเถิบขึ้นไปนะครับ
Teleporter going up.
เติมกระสุน ต่อเลย สร้างเสร็จแล้วเราค่อยกระเถิบขึ้นไปนะครับ โอ้ โอ้ โอ้โห
Our control point is being captured.
Sentry going up.
เกมนี้วิกฤตนะครับวิกฤต
Teleporter coming right up. Dispenser going up. Appreciate it, huh? Get going!
เรียบร้อย
Bacon, bacon.
<laughs> The Engineer triple kill เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆกระเถิบเข้าไปนะครับ โอ้โดนละ เฮ้ย พอเราปล่อยมันก็จะเลเวลสามเลยนะครับนี่นะ โอ้ย ตายได้ปืนตัวเองนะครับ ต้องระวังนะครับ นั่นไง โอ้
The control point is being captured.
โอ้งานเข้างานเข้า
Sentry going up.
Dispenser going up. Teleport him down! Come on, kid. Backing up.
โอเคครับผมเป็นฝ่าย defense นะครับ <laughs> sniper เห็นผมนะครับ ผมยกจุดยุทธศาสตร์ใหม่แล้วครับ
I'm moving this.
อู้ ผมเลือกก่อนนะฮะ โอเคแลน
Uh, there wasn't getting any lighter.
แลนครับแลน อู้ โอ้โห จุดนี้แบบแหลมเลยนะครับ โอ้โหโคตรเจ๋ง ครับ นี่มันจุดยุทธศาสตร์สังหารเลยนะครับ ปล่อย teleport เลยนะ
Teleporter going up.
มีสองร้อยปล่อย teleport ใหม่นะครับ
Teleporter coming right up.
มีพังเราก็สร้างใหม่ได้ โคตรแรงจุดยุทธศาสตร์ เอางี้นะฮะเดี๋ยวผมเอาคะแนนสูงสุดก่อน แล้วก็ขอจบ part นะครับวันนี้มัน ครั้งนี้มันน่าจะเล่นนานมากแล้วครับด่านนี้ โอ้ ผมเอา teleport ตรงนี้ไม่ได้ช่วยเพื่อนนะครับ เพราะว่ามันแค่ตั้งต้น เฮ้ย
How'd that plan turn out for you, dummy?
เสียสี่สิบห้าแล้ว เออ
Move 'em out!
อ๋อจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้ดีมากนะครับ เอาไปใช้ได้ มันแหลมมาก รู้แล้วรู้แล้ว โอ้ตาย ยังบุกเข้ามาไม่ได้นะครับ สี่สิบเก้าแล้ว ตรงนี้มันจะคุมสามที่นะครับ ตรงนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ช่วยเพื่อนสร้างนะครับ ผมต้องหาจุดกระเถิบนะครับ โอเค โอ้ สังหารเฮฟวี่ไปก่อนนะครับ โอ้ โอ้ ให้เพื่อนเห็นสปายก่อนนะครับ โอเค ผมได้ที่หนึ่งแล้วฮะ สำหรับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้จบ part ผมว่าเป็นชั่วโมงแน่ โอเค สวัสดีครับ